ฉันจะเป็น ราชาโจรสลัดให้ได้เลย Let's go
เรียนเชิญทุกท่านนะคะยังอยู่ประจำที่ก่อนนะคะและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ค่ะเต็มไปด้วยเรื่องราวความสนุกและจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะและวินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะการเดินทางและการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกเต็มไปพลังแห่งจินตนาการของการ Build the Grand Adventure with LEGO One Piece ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และต่อจากนี้เชิญทุกท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อเป็นการถ่ายภาพก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นช็อตที่หนึ่งก่อนนะคะ ช็อตที่หนึ่งค่ะ
เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มา แล้วก็ ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องๆนะครับ น่ารักมากก็จริงๆก็เรียกว่าเหมือน ต้องขอบคุณทางเลโก้ด้วย แล้วก็ขอบคุณทาง Netflix ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ เหมือนเป็นการ์ตูนที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันนี้คือตัวผมเองเล่นเลโก้แบบเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราได้มาร่วมงานกับสองอย่างที่เราชอบด้วยสามอย่างเลยรวมวันพีซไปด้วยมันทำให้เรารู้สึกแบบ happy มากๆแล้วก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะฮะว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นซันจิแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมอาจจะต้องไปแต่งแบบนั้นมันอาจจะไม่เข้ากับผมแล้ว
ไม่แน่
ลองใส่เอี๊ยมไหมครับพี่เจ
ลองมาลองดู
อะไรนะ
ยังได้อยู่
นะแต่ว่าดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกแบบสนุกด้วยครับ
ขออนุญาตข้ามไป
ก็ไม่คิดเลยครับว่าวันนี้จะได้เป็นโซโลครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดในเรื่องเลยครับผมเป็น main โซโลอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
เจมีไนน์นะคะรู้สึกยังไงวันนี้ได้มาสวม character นี้
ผม โอ้โหวันนี้ผมเป็นอูซอฟครับผมก็ก่อนอื่นกันเลยก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับเลโก้อีกครั้งครับผมแล้วก็เลโก้ผมก็ต่อแบบต่อบ่อยอยู่แล้ว แล้วก็คือตอนนี้ช่วงนี้ผมมาอินวันพีซเป็นพิเศษด้วย แล้วก็แบบถ้าเขาไม่ได้บอกผมว่าให้แต่งเป็นอูซอฟเนี่ยผมจะแต่งเป็นชอปเปอร์มาแล้ว
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าเป็นอูซอฟวันนี้ก็ดีครับผมเพราะว่า
ได้เนาะ
เรียกว่าอะไรทรงที่เล่นก็เหมือน character ผม
ใช่ตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นนะก็ที่เล่นแบบนี้แหละน่ารัก
ครับ ครับผม
นะคะ เห็นไหม
ครับคือว่าเราก็เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแฟนของเลโก้แล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสได้มาแต่งตัวเป็น character ต่างๆ ในเรื่องวันพีซเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสานฝันเด็กคนหนึ่งมากๆเลยครับผมแล้วก็เราเป็นแฟนซีรีส์ด้วยเห็นว่าซีรีส์ซีซั่น2เนี่ยเขากำลังจะเข้าด้วยครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ติดตามกันได้ค่ะ มาที่งานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเดี๋ยวช็อตที่สองเราจะได้เรียนเชิญครอบครัวได้ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเรานะคะรอเพียงครู่เดียวค่ะมองกล้องกลางก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีกล้องเยอะมากเลยต้องขออนุญาต และเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะขอเรียนเชิญนักแสดงทั้งสี่ท่านยังคงอยู่บนเวทีเพื่อร่วมพูดคุยกับเราก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงค่ะ
วิดีโอครับวิดีโอด้านหลังวิดีโอด้านหลังเล่นได้เล่นได
ถ่ายภาพหน่อยนี่อันนี้กล้องวิดีโอกล้องวิดีโอด้านหน้าเอาบ๊ายบายหน่อย
้
บ๊ายบายกล้องด้านหน้านี้หน่อยนะคะ